กินปลาหมึกกันหน่อยชอบไหม
ชอบมาก
มาก
ชอบมากแล้วกินสดๆนะขึ้นมาจากท้องทะเลเลยแต่ว่าทีนี้ถ้าเกิดว่าอยากกินปลาหมึกย่างกลางทะเลแต่ว่าเราไม่ได้จุดเตาจะทำยังไงอะคะคุณผู้ชมเคยได้ยินไหมคะกับคำที่คนชอบเล่าต่อๆกันมาเคยได้ยินแต่ไม่เคยเห็นกับตานะว่าอยากกินปลาหมึกสดแบบย่างมาแล้วก็เอานาบกับท่อไอเสียเรือสิ
มาก
เออเอานาบกับท่อไอเสียเรือได้แบบนี้เลยคุณผู้ชม
เออ
แล้วคาดว่าความร้อนน่ะน่าจะไม่ร้อนจนเกินไปเพราะว่าถ้าร้อนเกินปั๊บปลาหมึกพอโดนไฟเป็นไง
ครับ มันก็จะหดไง
มันหดในทันทีแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนเป็นความร้อนแบบกำลังพอดีพอดีเนื้อปลาหมึกที่ได้อาจจะมีความรู้สึก
อืม
al dente
ยังไงฮะ
อะไรนะฮะ
มีความเด้งสู้ฟัน
อ๋
เฮ้ยอ๋อมีภาษานี้ด้วยเหรอ
มีความ al dente นี่คือเรือประมงที่อยู่กลางทะเลเลยค่ะคุณผู้ชมคลิปนี้เนี่ยบุคคลที่เขาเอามาลงไว้เขาบอกว่าเป็นการย่างปลาหมึกโดยใช้ท่อไอเสียเรือแล้วก็กินกันสดๆกลางทะเลเลยค่ะอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสาครเฮ้ยเราไม่เคยเห็นเลยอะเคยแต่ได้ยินนะว่าเนี่ยคือวิถีชาวเลเขาทำกันแบบนี้นะคะแล้วปลาหมึกได้มากี่ตัวสดๆนาบลงไปทั้งเสานี้เลยคุณผู้ชมท่อไอเสียเรือเนี่ยไอเสียมันก็อยู่ด้านบนไงแต่ว่าท่อเวลาเขาไม่ใช้ก็เช็ดทำความสะอาดกัน
อ อืม อืม อืม
มันก็จะมีแค่ไอความร้อนน่ะนะคะแล้วปลาหมึกมันก็สุกจริงๆด้วยแต่ทีนี้ ดิฉันว่าดิฉันเห็นนะ
อะไรฮะ
สีนี่สนิมปะ
ใช่ฮะ
ใช่ปะเออก็เลยมีคนไปถามว่าพี่พี่กินจริงเหรอคะ
เออ
เฮ้ยเขากินจริงอะแล้วเขาก็บอกว่าอันนี้ย่างนานไปหน่อย
เออ เหมือนเป็นแดดเดียวไหม
โอ้
แนบนานไปหน่อยเออมันแห้งมันแห้งลงไป
เออ มันหดหมดเลย
แต่คนงานกินนะอู้เคี้ยวดิฉันว่ามันสู้ฟันจริงอะมัน al dente จริงอะคุณดูตอนเขากัดแล้วตอนเขาดึงดิ
อืม
มันน่าจะมีความเหนียวอยู่เหมือนกันนะ
เหนียวพอ
อืม
เออเพราะว่ามันมันโดนเป็นแบบความร้อนที่ไม่ใช่เตาถ่านนะคุณผู้ชม
สมควรเลยแหละ อืม
โอ้วิถีชาวเลของแท้เลยค่ะหลายคนบอกอุ้ยกินปลาหมึกแบบนี้ มีทั้งธาตุเหล็กสังกะสี
โอ้โห ไม่น่าแม้ไอ้อย่างหลังเนี่ย
อันนี้มันน่าจะเป็นสังกะสีที่อยู่ตรงท่อแล้วอ่ะคุณผู้ชม แล้วบางคนเคยกินบอกเฮ้ยเราเคยกินนะมันรู้สึกนัวๆกว่าเอาไปย่างไฟอีกอ่ะ
หรอ
บางคนก็ confirm ว่ามันกรอบมันหวาน
เหรอ
เออหมึกย่างป่องเนี่ยอร่อยมากเลยอยู่เรือกินบ่อยแต่ทีนี้เนี่ยคอมเมนต์คนไม่เคยเห็นก็ว่ากันไปมีอยู่คอมเมนต์หนึ่งที่ฉันติดใจมากเลยอ่ะคุณผู้ชมช่วยดูหน่อยว่า
อืม เออ
TikTok ของคุณพี่คนนี้เขาชื่ออะไรคะ ชื่อ TikTok พี่คนย่างปลาหมึกอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คุณ
ชื่อภาษาอังกฤษไง
เออชื่อภาษาอังกฤษไงคุณอ่านว่าอะไรอ่ะ
เม เม
เมธี
อ๋อเมที
เมทีแต่มีคนไปคอมเมนต์บอกพี่หนูขอโทษนะคะ
ทำไมฮะ
หนูอ่านชื่อสะกดพี่เป็น M E T
แล้วก็เว้นวรรค
H W E มันกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยค่ะคุณผู้ชม
เออ
ไม่ใช่เนาะพี่เขาชื่อเมทีเขาไม่ได้ชื่อเม็ด
เหรอฮะ ครับครับครับ
นะให้เข้าใจ
เดี๋ยวใครเขาจะชื่อนี้
เอ อ มีคนไปคอมเมนต์อย่างนี้จริงๆแล้วที่ฉันเห็นแล้วคนก็ขำกันใหญ่เลยอ่ะโอ้ยเป็นชื่อการทดสอบจิตใจเว้นวรรคผิดชีวิตเปลี่ยนเลย
ถามหน่อย เออ
อืม
นะอ้าวพี่เมธี
เออ
อ้าว
ลงคลิปการเอาปลาหมึกนาบท่อไอเสีย
ที่ดูมาทั้งหมดเป็นโมฆะเลยดูปลาหมึกมาลืมหมดเลย
เออ
ไปจำชื่อพี่เขาอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
โอ้โห
พี่ พี่เขาชื่ออะไรเม
อืม
ธี
อืม
เมเมธีนะคุณผู้ชม เอ็ม อี ที บ่ได้เด้อ
เออรอบต่อไปพี่เดี๋ยวพี่เอาแก้ชื่อแล้ว
เออพี่เขาอาจจะขีดตรงกลาง
นิดหนึ่งว่าให้
ไม่งั้นเดี๋ยวคนอ่านผิด
ให้เว้นวรรคแบบนี้อย่าได้เป็นเว้นวรรค
ค่ะ
เอ็ม อี ที เด็ดขาด
ไม่แล้วคือบางบางคนคุณเวลาที่แบบไปติดต่อราชการอ่ะเขาไม่ได้
อืม
แล้วถ้าเป็นยิ่งเป็นต่างชาติอ่ะ
ฮะ
เขาไม่รู้ไงว่าเรามีการแบ่งวรรคกันแบบ
ถูกต้อง
ใช
นี้
่